ครับพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ FC เร็ว
คณะวัฒนธรรมเฮา
อ่า
กำลังเซ็ต
อ่า
ดนตรีอยู่ครับ
แนะนำเป็นบุคคลบุคคลไป พาเขาไปแนะนำดู มาเฮา มีผู้ใดแน่มื้อนี้
นี่อาจารย์มือแซกอาจารย์มือแซกคนนี้คืออาจารย์มือแซกพญอุ่นครับพญอุ่นนี่น้องนิกนี่ก็มือแซกครับ
ให้แฟนคลับ FC เบิ่ง ครับผม นี่เนาะครับเนาะ
ต่อไปเป็นมือกลองด้วยครับ
มือกลองเนาะครับเนาะ จักชีวิตมื้อนี้มาจักชีวิตมื้อนี้
2 3 4 5 6 7 18รวมหางเครื่องกับแปะ20กว่าชีวิตแล้วครับ
หางเครื่องแปะ20เนาะ หางเครื่องมีพวงงามบ่ ไอ FC เขาถามหา
งามงามเดี๋ยวลงไปเบิ่งเอาเด้อเดี๋ยวเบิ่งเอาเทิงเวทีก็ได้
<laughs> ลงไปเบิ่งเด้อเดี๋ยวผมลงไปเบิ่งเทิงเวทีหลังเวที เป็นภาพบรรยากาศซะก่อนพี่น้อง แฟนคลับ FC ทุกท่านเด้อครับเด้อ มาเบิ่งทางนี้ซะก่อน ครับ แต่ว่าท่านได้เล่นหรอกครับ หาจักหน่อย ครับพี่น้อง ได้เบิ่งหางเครื่องพี่น้องครับ หางเครื่อง สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีแฟนคลับ FC ทางบ้านหน่อยเร็วสวัสดี หางเครื่องมีแต่คนหล่อๆ เบิ่งหมอลำเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นำเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจ หางเครื่องมีแต่ผู้ดอๆ หุ่น มีผู้ตาฮักตาฮักพี่น้อง อุปุอิปีอยู่มื้อนี้ เป็นกลางแดดแล้วครับพี่น้องพี่น้องต้องมาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ นี่ครับ สุดยอดหางเครื่องกลางแดดเต็มๆพี่น้อง <laughs> นี่ครับนี่ครับนี่ครับเด้อผมสิพาไปแนะนำทั้งทีบัดนี้ มาเบิ่งหมอแคนจิ๋วบัดนี้อ้าวหมอแคนจิ๋วว่าไดครับ ฝากพี่น้องแฟนคลับ FC ทางบ้านเนี่ย ให้มาเบิ่งบ่ให้ชวนเพิ่นให้มาเบิ่งหมอลำบ่มื้อนี้
เนี่ยครับมาเบิ่งมาเชียร์เลยครับบ้านแสนศรีเด้อครับ
บ้านแสนศรีเนาะครับเด้อใส่หมอแคนเอ็ดเด้ หมอแคนเอ็ดมาบ่ นี่หมอแคนเอ็ดแม่นบ่หวัดดีแฟนคลับ FC ทางบ้านแหน่เร็ว
นะครับ มารับชมรับฟังได้เด้อครับ
ครับผมครับผม มารับชมรับฟังพี่น้อง สวัสดีแม่ลำดวนครับแม่ลำดวน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แม่ลำดวนสุดสวยครับ
เจอกันอีกแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณคุณเกียรติศักดิ์ คำศรี
Official พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe พี่น้อง
พ้อกันเป็นประจำ
พ้อกันเป็นประจำพ่อจ๋า
ครับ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 
ไม่ได้เจอหน้ากันตั้งโดน
อืม
มาพูดกับ FC หน่อยเร็ว
เอ
สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน
สวัสดี FC ทุกท่านหน่อยเร็ว
ครับ มื้อนี้มาลำอยู่บ้านหยังก่อน
บ้านแสนศรีครับ
บ้านแสนศรีครับ
งานใหญ่งานโต
งานใหญ่
งานโต
บวงสรวง
งานบวงสรวง
มื้อนี้
เป็นงานบวงสรวงนะครับพี่น้อง
เกียรติศักดิ์ คำศรีหลาย
ๆ ครับผม ครับผม
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พวกกรรมการนะครับเนาะ คนกันเอง คลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมนำเลยครับเด้อ ใส่ใบมะกรูดหลายๆ พี่น้อง ใส่หัวสิงไคหลายๆ สวัสดีครับ